สวัสดีค่ะ พบกับแก้มที่โชว์รูม Master Certified Used Car หลาย ๆ คนคงรู้จักแล้วนะคะ แต่ถ้ายังไม่รู้จักมาค่ะ แก้มจะพาทุกคนมารู้จักเอง เราคือบริษัทในเครือ Millennium Group Corporation จำกัดมหาชน พวกเราเนี่ยดำเนินธุรกิจจำหน่ายรถ Premium Used Car รถมือ 2 คุณภาพมาตรฐาน มาตั้งแต่ปีคศ 2003 จนถึงปัจจุบันก็ 20 กว่าปีแล้ว ประสบการณ์เนี่ยแน่นปึก เราเป็นบริษัทขนาดใหญ่ มีความมั่นคง และที่สำคัญเราเข้าตลาดหลักทรัพย์ ฉะนั้นเรามีความน่าเชื่อถือ และเป็นมืออาชีพอย่างแน่นอน เราคัดสรรรถยนต์ที่ได้รับการการันตีคุณภาพจากแบรนด์ชั้นนำทั้งยุโรปและญี่ปุ่น ด้วยความที่เรามีประสบการณ์อย่างยาวนานทำให้เราเชี่ยวชาญและมั่นใจในการให้บริการอย่างครบวงจรทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นได้ว่า ซื้อขายรถกับเราสะดวกรวดเร็ววางใจได้ สมคำสโลแกนที่ว่ารถคุณภาพที่คุณวางใจ ตอนนี้คุณอาจจะมีคำถามว่าทำไมต้องซื้อรถกับเราใช่ไหมเพราะว่าทุกวันนี้ก็มีเต็นท์รถมือสองมากมายให้คุณได้เลือกซื้อรถมาค่ะ เดี๋ยวแก้มจะเล่าให้ฟังว่าทำไมคุณถึงต้องซื้อรถกับเรา ซื้อรถกับเรามั่นใจได้ เพราะเราจำหน่ายรถยนต์มือสองที่เน้นคุณภาพ ซึ่งรถทุกคันสามารถตรวจสอบประวัติได้ และผ่านกระบวนการการตรวจสอบ ปรับให้มีสภาพเหมือนรถใหม่ ใหม่กริบพร้อมเช็คสภาพถึง 13 รายการ 210 จุด ไม่เคยผ่านอุบัติเหตุหนัก น้ำท่วม หรือไฟไหม้แน่นอน รับรองได้ว่าคุณจะได้รับรถมือสองคันสวย คุณภาพดี ขับขี่ปลอดภัยในทุกเส้นทาง ซื้อรถกับเรา หายห่วง ไร้กังวล เพราะซื้อรถกับเราไปแล้ว เรายังดูแลให้คุณจนถึงที่สุด ไม่มีทิ้งกลางทาง นับได้ว่าเราเป็นศูนย์จัดจำหน่ายรถยนต์มือสองแห่งแรกในประเทศไทย ที่กล้ารับประกันคุณภาพนานถึง 1 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตร ฟรีค่าแรง และค่าอะไหล่ในช่วงรับประกันจากพันธมิตรอย่าง MMS Boss Service ซื้อรถกับเราสะดวก สบาย ไร้ปัญหาจุกจิกกวนใจ เพราะเรามีที่ปรึกษาการขายที่พร้อมให้บริการตั้งแต่ต้นจนจบ เราช่วยดำเนินการเรื่องเอกสารทุกอย่างทั้งหมด ทั้งเรื่องการโอนกรรมสิทธิ์รถ รวบรวมเอกสารสำคัญต่างๆ รวมไปถึงการช่วยให้คุณขอสินเชื่อกับไฟแนนซ์ได้อย่างราบรื่น เรียกได้ว่าคุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงรอรับรถไปขับรถสวยๆ ก็พอ ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่า ซื้อรถมือสองต้องซื้อที่ไหน ที่นี่เลย Master Certified Used Car by Millennium Auto Group ศูนย์รวมรถมือสอง ราคาดีการันตีคุณภาพ พร้อมมีรับประกันหลังการขาย 12 เดือนให้ทุกคัน เราพร้อมดูแลให้คำปรึกษาทุกขั้นตอน ซื้อรถกับเราขับสบาย หายห่วง ไร้กังวล แน่นอน อ๋อ นอกจากที่บอกไปนะคะ แอบกระซิบเลยว่าเรามีโปรดีๆ ดีลแรงๆ ให้กันทุกเดือน รับรองเลยว่าซื้อรถกับเรามีแต่คุ้มกับคุ้ม สำหรับวันนี้แก้มขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ